ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดี คุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อ สวัสดีวันหยุด สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สวัสดีทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อ มาเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ทันได้กินกาแฟ มาเด้อค่ะ กินกาแฟนำแอดมินหนูน้อย กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ ท่านใดสนใจ สั่งไปลองทานได้เลยเด้อจ้าเด้อ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพและ ยาสีฟันสมุนไพร ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อจ้าเด้อ สั่งไปใส่สั่งไปทานได้เลยเนาะจ้าเนาะ ปลอดภัยแน่นอน มีอย.มีเลขที่จดแจ้งเด้อจ้าเด้อ ถูกต้องทุกอย่างนะคะ กาแฟ แก้ปวดเมื่อย กาแฟบำรุงสายตาท่านผู้ชม ท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาสั่งกับแอดมินหนูน้อยได้เลยเด้อจ้าเด้อ แอดมินหนูน้อยเป็นตัวแทนขายอยู่เนาะจ้าเนาะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางตัวเลขกันต่อเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อวานนี้ โชคดีโชคหมานกันไปเนาะจ้าเนาะหลังจากแนวทางรัฐบาลไทยละกะห้าน้อย ได้ออกไปเนาะจ้าเนาะ แอดมินขอแสดงความดีใจกับทุกๆท่านที่ถือเด้อจ้าเด้อท่านใดที่บ่ถือสู่กันต่อไปเนาะจ้าเนาะยังมีงวดหน้าเสมอเด้อท่านผู้ชมแตกตั้งแต่ไทยยันนอยเนาะจ้าเนาะสำหรับผลห้าน้อยเมื่อวานนี้ เข้าไป สองรอบเด้อจ้าเด้อเข้าไปสองรอบเนาะจ้าเนาะคือ ปกติกับวี ปกติเข้าไปในชุดเจาะสองซีเด้อจ้าเด้อวิ่งรูด วิ่งรูดบ่มาท่านผู้ชม อ่าเข้าไปใน ตัวร่องเนาะจ้าเนาะเข้าไปที่สองซีแต่ว่าเข้าไปตัว เน้นเจาะเด้อจ้าเด้อหกคู่เด่นเน้นเจาะสองสี่ท่านผู้ชม สองสี่ตรงๆแล้วก็ สองสามตัวกลับนะจ๊ะนะ ดีใจกับทุกท่านได้จ้าเด้อที่ถือ สำหรับแนวทางตารางนี้นะจ๊ะเนาะ รวมสามรอบเด้อจ้ะเด้อท่านใดที่เขามาติดตามรับชมแอดมินหนูน้อยใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะเขามาใหม่ อ่ารับชมเบิ่งไปก่อนเด้อจ้ะเด้อเบิ่งแนวทางไปก่อนว่า แนวทางตัวเลขนี่มันมาแบบใดเนาะจ้ะเนาะ ค่อยลงทุนสำหรับแนวทางแอดมินเน้นให้ สามรอบเด้อจ้าเด้อพิเศษปกติและ วี ไอ พี แต่ถ้าได้แล้วคือหยุด เด้อค่ะเด้อได้แล้วคือหยุดหลายท่าน เพิ่นเล่นเป็นแล้วได้แล้วคือหยุดถ้าไปต่อกับเบิ่งทุนในกระเป๋าของเจ้าของเด้อจ้าเด้อว่า ไปต่อได้บ่ เพราะว่าแนวทางเลขตารางนี้ท่านผู้ชม ได้แล้วคือหยุดจะดีมากเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแนวทางตัวเลขบ่ได้มาสามรอบซุมื้อเด้ท่านผู้ชมบางมื้อก็มาแค่รอบเดียวเนาะจ้ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทางกันต่อท่านผู้ชมท่านผู้ชมคลิปนี้แอดมินมาสาย มื้อเช้านี่นั่งเฮ็ดรัฐบาลไทย ตั้งแต่เช้าๆคุณท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินมาปล่อยเลขเด่นให้ก่อนนะจ๊ะเนาะเลขติดอย่าฝ่าวเด้อจ้ะเด้อเลขติดให้แอดมินฝันก่อนหลังจากคลิปนี้ น่าจะช่วง อ่า ค่ำๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะแอดมินจะเอา มาวาง ทางช่อง YouTube เด้อจ้ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้สิพาเอาแขนแขนเนาะจ้ะเนาะสายวิ่ง วิ่งเลยได้ตังงวดนี้เน้นบนอย่างเดียว บ่ต้องไปล่างแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินเฮ็ดเบิ่งคักแล้วมันเป็นบนนะจ้ะเด้อมันเป็นบน เดี๋ยววางให้เนาะจ้ะเนาะบ่ต้องรอนานเดี๋ยวแอดมินวางให้วางเลขเด่นให้ก่อน ติดสามตัวนี้ บ่มีผิดหวังเด้อท่านผู้ชมกอดไว้แน่นๆเดี๋ยวแอดมินมาวางให้ อ่าคำๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้เอาแนวทางฮานอยไปก่อนท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เพิ่นสิหาบ่เห็นเดี๋ยวเพิ่นสิโทรมาหาแอดมินหน่อยว่าหาแนวทางบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะเอา แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำวันที่ สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขจับวินนะคะ ห้าหกเก้าศูนย์เจ็ดแปดนะคะเลขจับวินนะคะท่านผู้ชมมื้อนี้วันอาทิตย์ ระมัดระวังแน่เด้อจ้าเด้อเป็นวันอาทิตย์เนาะจ้าเนาะ เด่นห้าและหกวิ่งห้ารูดห้านะคะ หกคู่เด่น ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกแปด เก้าแปด และ ศูนย์แปด นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทุกคลิปทุกวิดีโอที่แอดมินได้วางลงให้ เป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจเด้อจ้าเด้อก่อนท่านผู้ชมจะนำตัวเลขไปลงทุนท่านผู้ชมก็เบิ่งดีๆ ตัดสินใจดีๆเด้อจ้าเด้อพิจารณาเบิ่งดีๆค่อยตัดสินใจนำตัวเลขไปลงทุนนะคะเนาะสำหรับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเด้อจ้าเด้อมีเข้ามีหลุดนะคะ ส่วนมากก็เข้าหลายก็หลุดเนาะจ้าเนาะสำหรับเลขฮานอยมัดรวมตารางนี้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าแอดมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ